สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ หก เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนดำดินค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเซียนดำดินมีแนวทางมาฝากสำหรับคลิปนี้นะคะมีทั้งรัฐบาลไทยนะคะและกับเพื่อนบ้านมืออื่นพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของเซียนดำดินมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
วิ่งบน
สวัสดีค่ะเซียนดำดินค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้มานี่มาติดตาม อาจารย์คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อันอาจารย์
ลาวผ่านเนาะมิตรหลุดเนาะ
โอ้ค่ะแมนแมนมื้อนี้อาจารย์มีอันใดมาฝากก่อนนะคะแนวทาง
รัฐบาลไทยครับ
โอ้รัฐบาลไทยได้ค่ะอาจารย์คะเอาเด้ค่ะอาจารย์
ข้างบน
จ้า
วิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์
บนวิ่งเก้ากับศูนย์ค่ะ
เด่นเก้านะ
ค่ะอาจารย์
จับคู่
ค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
เอาลองสามตัวเบื้องนอก
ค่ะ
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามค่ะ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าค่ะ
แค่นี้แหละข้างบน
ค่ะอาจารย์
ตัวเด่นคือเก้าสามกับเก้าศูนย์
เด่นแค่เก้าสามกับเก้าศูนย์นะคะอาจารย์คะ
นะ
ค่ะ
อันนี้บันนี้ข้างล่าง
จ้า
วิ่งหกกับหนึ่ง
ล่างวิ่งหกกับหนึ่งค่ะ
จับคู่หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
กันหกแปดไว้ในเด้อ
กันหกแปดค่ะอาจารย์
อ่าวันนี้เลขดับนะเอส
จ้า
เลขดับนี่โอ้เดินดีที่ดีเลย
ค่ะ
ดับสองข้างบนทุกหลัก
ดับสองบนทุกหลักค่ะ
ดับสี่หลักหน่วย
ดับสี่หลักหน่วยค่ะ
แม่น
หลักหน่วยบนเนาะค่ะดับสี่
แม่นแม่น
โอ้ค่ะค่ะ
บ่เกี่ยวกับลาง
จ้าอาจารย์
เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามที่เบิ่งแอดมินอยู่
ค่ะ
อ่ามันเป็นจังบุญเด้
จ้าอาจารย์ อาจารย์ล่างนี่อาจารย์บ่เน้นให้จักตัวจักคู่บอกคะอาจารย์คะ
อ๋อเน้นเน้นหกสามกับหกศูนย์
หกสามกับหกศูนย์นะคะ
ครับ
จ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
งวดแรกแหกหมัน
แม่นอันแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงรัฐบาลไทยอาจารย์คะ
เอ้ยก็เดินดีตัวลูดตัววิ่งมาเดินดี
โอ้ค่ะอาจารย์
ก็เลยลองปล่อยเบิ่งกันนะกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าอันเบิ่งแล้วรวยนี่เคยถามอาจารย์แล้วเที่ยนึงเนาะตอนนั้นเนาะบ่แม่นว่าบ่เคยถามที่เคยถามแล้วนะคะ
แม่
อาจารย์แล้ว
แม่นแม่นแม่น
แล้วของก็สิมาลงให้งวดนี้
แม่น
ค่ะ
ไปลาวต่อเลยหรือว่าจังไดเนี่ยเอาลาวเลยบ่
เอาไปเล่าต่อเลยก็ได้นะคะ อาจารย์
ฮะ
เอาเล่าต่อเลยก็ได้นะคะ
เอาเดี๋ยวค่อยไปลงวันจันทร์เอาเนาะ
แม่นค่ะ อาจารย์
อ่ามันมีธุระไปอย่างอื่นน่ะนะ
แม่นค่ะ อาจารย์ได้ค่ะ อาจารย์คะ
มันจังบ่เสียเที่ยวเดี๋ยวบ่ครบเก้านาทีเด้
จ้า <laughs> จ้าอาจารย์
อ่าลาวพัฒนา
ค่ะ
วิ่งบนวิ่งบนกันล่างเนาะ
วิ่งบนกันล่างค่ะ
เน้นล่างวิ่งห้ากับแปด
โอ้เน้นล่างกันบน
แมน
อันวิ่งห้ากับแปดค่ะ อาจารย์
จับคู่
ค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าเนาะค่ะอาจารย์
แม่น
ค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เน้นอยู่หกห้ากับสี่ห้ากับแปดห้า
เน้นหกห้าสี่ห้ากับแปดห้าค่ะอาจารย์
สามตัว
จ้า
ห้าหกแปด
ห้าหกแปดค่ะ
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปดค่ะ
เน้นหาเด้อตัววิ่งตัวลูดเด้อ
โอ้ได้ค่ะอาจารย์เน้นหาค่ะ คนก็ถามหาของอาจารย์หลายหลายเด้อค่ะ
เย้
แนวทางเพิ่นเออ เอฟ ซี เพิ่นถามหา
แม่นบ่
แม่นค่ะ
มีมีคนเบิ่งอยู่บ่เฮ็ดก็คือตอนเบิ่งคือบ่เห็นมีคนปานใด
เออกับเพิ่นในคอมเมนต์เนี่ยเพิ่นเพิ่นถามอยู่ค่ะ มีมื้อหนึ่งที่แอดบ่ได้ลงเนี่ยเพิ่นก็ว่าโอ้ถ้าอันลงเพิ่นถามในช่อง
อืม
channel หรือ สี่ห้าหกนี่แหละแอดก็บ่รู้แอดได้แอดเห็นอยู่ไหมแอดอ่านคอมเมนต์เพิ่นอยู่ไหมค่ะ
อ๋อ
จ้ะเพิ่นก็ถามอยู่ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นแนวทางค่ะ
มันเคยมันมันบ่เคยมันบ่เคยหลุดยาวนั่นน่ะมันเนี่ยเพิ่งจะมาหลุดนี่แหละตอนมาลงคลิปนี่แหละ
เออค่ะอาจารย์
เลขลาวเนี่ย
ค่ะ แม่นอยู่ดอกเห็นอาจารย์ส่งเข้ามานี่ก็เขาที่ก่อนที่สิลงอาจารย์นี่ก็สองงวดเลยเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ส่งมาให้เบิ่งเนาะค่ะ
เออมันเพิ่งมาหลุด ก็ยังว่ามันวิ่งมายาวยาวจนว่าโอ๊ยอดบ่ได้ก็ลง
อืมจ้ะอาจารย์
ลาวมันก็เล่นง่ายกว่ารัฐบาลอยู่ดอกมันบ่อั้นบ่อิหยัง
แม่นค่ะอาจารย์จ้ะ
ลองเบิ่งหาหมาหน้าโชคผู้ใดติดตามผู้ใดเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะโชคดีนะคะจ้า
สวัสดีครั บ ครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินเนาะพี่น้องเนาะเซียนดำดินนะคะมื้อนี้เซียนดำดินแล้วก็มีแนวทางมาฝากสองอย่างค่ะมีรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะเอาที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะสิบหกตุลาคมนะคะชุดบนนะคะบนวิ่งเก้ากับศูนย์นะคะพี่น้องคะบนวิ่งเก้ากับศูนย์นะคะเน้นตัววิ่งคือเก้าค่ะจับคู่บนนี้พี่น้องคะจับคู่ค่ะมีหาเก้าสามเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าศูนย์เก้าแปดนะคะพี่น้องคะเซียนดำดินเล่าเน้นชุดบนคือเก้าสามกับเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างค่ะล่างวิ่งหกกับหนึ่งนะคะล่างวิ่งหกกับหนึ่งแนวทางก็มีหกศูนย์หกสามหกหนึ่งแปดหนึ่งตัวกันคือหกแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะล่างเนี่ยเซียนดำดินเล่าเน้นหกศูนย์กับหกสามนะคะพี่น้องคะเน้นหกศูนย์กับหกสามบันนี้ดับบนนะคะดับบนดับสองทุกลักนะคะดับหน่วยบนคือสี่ค่ะพี่น้องคะบนดับสองทุกลักนะคะบันนี้สี่ดับหน่วยบนเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะจากเซียนดำดินด้วยนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ